E-Class ที่จอดข้างๆผมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเจเนอเรชันล่าสุดของ Mercedes-Benz ที่จำหน่ายป้ายแดงนะตอนนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยรถปี 2022 เลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้ป้ายแดงนะครับลองมาดูคันนี้เลยครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง แต่ประหยัดไปเกือบ 600,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2,000 cc Turbo 211 แรงม้า และก็ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สามารถสร้างแรงม้าได้ถึง 122 แรงม้า รวมกันนะครับ รถซีดานบ้านๆคันนี้นะครับ แรงม้ามากถึง 320 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง 700 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้เวลาเป็นแค่ 5.7 วินาที กับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็คือถ้าเหยียบเร่งกันแข่งกับตัว C43 นี่กินกันนิดเดียวเองนะครับผมแรงม้ามาก แล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับ ความจุของเขาอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์ทำให้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ สามารถวิ่งระยะทางได้ไกลถึง 50 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าโอเคเลยในยุคที่น้ำมันแพงขนาดนี้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีของเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ที่สุดของ Mercedes-Benz ณตอนนี้นะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่น Facelift จะมีการปรับเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ดูรูปทรงเขาก็จะมีความเรียว สวยงามสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กันชนหน้าแบบ AMG ไฟหน้า Multi Beam LED แน่นอนครับ มีหลอดไฟ LED ถึง 84 ดวง ส่องไกลได้มากกว่า 650 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีระบบอันชาญฉลาดของเขาไม่ว่าจะเป็น Cornering Light หรือว่า Adaptive High Beam นะครับ ตัวนี้ก็จะมีครบมาให้เลยนะครับผม ด้านหน้าถือว่ารุ่น Facelift ทำได้อย่างดี สวยงามสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เป็นรถซีดาน 4 ประตูนะครับ 5 ที่นั่งที่เรียกได้ว่านั่งสบายและกว้างขวางไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเทียบกับรุ่น C Class ก็จะใหญ่กว่านั่งสบายกว่านั่นเองนะครับ ไล่มาดูด้านข้าง ล้อแม็กของเขา Double Spoke ขนาด 19 นิ้วนะครับ ลายนี้นะครับจะใช้อยู่ในตัว E 200 Coupe Facelift รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็รุ่น S Class นั่นเอง แต่ตัว S Class จะใส่มาให้ที่ขอบ 20 นะครับ คันนี้ใส่ให้ 19 ผมก็ถือว่าสวยงามเต็มซุ้มพอดีนะครับ
Yes.
แล้วก็ไม่กระด้านจนเกินไป เหมาะกับตัวรถนั่นเองนะครับผมไล่ดูด้านข้าง EQ Power อย่างที่บอกครับคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid เรื่องกำลังเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวรถนะครับมีขนาดที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ เข้าออกขึ้นลงเนี่ยได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายมาก ตัวประตูทั้ง 4 บานของเขาก็จะเป็นระบบ Keyless Go อยู่แล้วนี้เป็นมาตรฐานออปชั่นปกติของตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ ด้านบนจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับผมก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ตัวไฟท้ายนะครับที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะคล้ายๆกับรุ่น S-Class ตัวโฉมใหม่นั่นเองนะครับผมดีไซน์ไฟที่เรียวขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้น ใช้ระบบไฟ LED มาแทนที่ตัวรุ่นเก่านั่นเองนะครับก็ดูมีการดีไซน์ที่สวยงามนะครับแล้วก็ด้านหลังอาจจะดูเรียบๆหน่อยนะครับแต่มีความเป็นสปอร์ตด้วยกันชนท้ายแบบ AMG นะครับพร้อมปลายท่อคู่ ถ้าดูด้านหลังโดยรวมผมว่ามันจะดูเรียบๆนิดนึงนะครับแต่ก็ดีไซน์เขาก็สวยงามลองเปิดดูนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เนื่องจากด้วยแบตเตอรี่ 13.5 กิโลวัตต์เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับทำให้พื้นที่ห้องโดยสารของตัว E300e เนี่ย ความจุสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับเราไม่สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ แต่ถือว่าถ้าได้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้า 50 กิโลเนี่ยถือว่าก็แทนที่กันได้นะครับก็สามารถใส่ของได้ในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ใหญ่จนเกินไป ตรงนี้ก็เป็นระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แล้วก็จะมีระบบเตะเปิดเตะปิดเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเสียบปลั๊กอินนั่นเองนะครับผมเสียบง่ายๆนะครับ สามารถใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ วัสดุหนังนะครับคันนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น Artico นะครับจะเป็นเบาะแบบลายนิดนึงนะครับผมซึ่ง ข้อดีของเบาะ Artico ก็คือจะไม่เป็นรอยง่ายนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียนนั่งนุ่มเท่าไหร่ Memory เบาะเขาจะให้คู่หน้ามาเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับหน้าจอของเขาอย่างที่บอกก็เป็นหน้าจอแบบ Full LCD รุ่น Facelift ก็จะเพิ่มตัว Touch Screen ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี Connect App ได้นะครับ Mercedes Me นะครับ การใช้งานต้องบอกเลยว่าไม่หน่วง แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ก็ปรับได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วเรามาปรับดู ตัวนี้ไฟ Ambient Light ก็ยังให้มาอยู่นะครับ 64 สีเช่นเดียวกัน เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย เครื่องเสียงก็ยังให้เครื่องเสียงตัว Burmester มานะครับ ตัวท็อปของเขานั่นเอง ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็นตัวกล้องรอบคันมานะครับผม ก็ยังไม่ตัดออกเป็นตัวกล้องหลังอย่างเดียวนะครับ เพราะบางรุ่นก็จะตัดออก ถือว่าโอเคนะครับให้ตัวกล้องรอบคันอยู่ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวงมาลัยแบบซูเปอร์สปอร์ตนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีการดีไซน์ใหม่ที่ค่อนข้างสวยงามเลยชอบมากๆนะครับ แล้วก็จับกระชับ แล้วก็ตัวของแท่นควบคุมต่างๆ เขาจะแบ่งเป็น 2 ก้านนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับระบบ touchpad touch สัมผัสนิดนึงนะครับ การใช้งานก็ถ้าใช้บ่อยๆ ก็น่าจะคล่องแล้วนะครับ การดีไซน์ของเขา อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอ เพราะว่าหน้าจอของเขาเป็น LCD ปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่ารูปแบบคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ กับตัว จอมือถือของเราอันนึงอะครับ ก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็จะมี Wireless Charger อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ตัว Touchpad ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ภาพโดยรวมของ E300e นะครับ ถือว่าออปชันก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับผม แล้วก็ดีไซน์ต่างๆของเขาก็สวยงามนะครับ ทันสมัยมากยิ่งขึ้น น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูด้านหลังนะครับ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนนะครับสำหรับ E-Class คันนี้ครับ นั่งด้านหลังต้องบอกเลยว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่ารุ่น E-Class เป็นรถแบบครอบครัวนั่งสบายนะครับ กว้างขวางนะครับ ตัว อุณหภูมิแอร์เราก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิแอร์ได้แยกจากข้างหน้าเลยนะครับ ทั้งพัดลมและความเย็นนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Luxury Climate Control ซึ่งข้อดีของเขาก็จะมีตัวช่องแอร์ที่เสา B ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายและขวาถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟ Ambient Light ก็เป็นเครื่องเสียง Burmester เหมือนกัน ม่านข้างก็สามารถดึงได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใส่ตัวม่านที่เป็นระบบไฟฟ้ามานะครับ ถือว่าโดยรวมก็โอเค การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมสำหรับรถนะครับปี 2022 ใหม่สุดๆ รถออกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ warranty หมดอีกทีก็เดือน กุมภาพันธ์ปี 2025 นะครับผม เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 17,000 กิโลราคาพิเศษสุดที่เบนเคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 3,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ออปชั่นเต็มตัวท็อปนะครับ จัดไปเลยนะครับ 3,190,000 บาทพิเศษสุดจริงๆนะครับ มาที่เบนเคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ